สุวรรณาโฮมสเตย์เกาะไม้ซีใหญ่สามคืนสี่วันไปเที่ยวด้วยกันครับผม
ครับ
หอยชักหอยชักตีนเออโอ้โหดูแต่ละตัว
หอยจากตีนนะครับ ตัวตัว
โอ้โหตัวเบลอเลย นี่ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชน์นะวันนี้ช่างณเดชน์มีทริปยาวๆนะครับ จะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวเกาะกัน เกาะที่จะไปทริปนี้ก็คือ เกาะไม้ซีใหญ่นะครับช่างณเดชน์จะพาไปเที่ยวโฮมสเตย์ที่เกาะไม้ซีใหญ่เนาะ เกาะไม้ซีใหญ่ก็อยู่นู้นครับด้านหลังนู้นเลยไกลๆนู่นครับ ก็จะเดินทางโดยทางเรือนะครับ อ่ะ ตอนนี้ช่างเดชอยู่ที่ท่าเรือครับท่าเรือสุทธิ อยู่ที่บ้านอ่าวช่อเนาะ เรือที่จะไปจะเป็นเรือประมงดัดแปลงครับเป็นเรือประมงดัดแปลงเป็น รับส่งนักท่องเที่ยวนะครับผม บรรยากาศสวยมากๆนี่ทุกคนคลิปนี้ไปเที่ยวด้วยกันครับ ไป โฮมสเตย์เกาะไม้ซีชื่อว่า อ่า สุวรรณาโฮมสเตย์นะครับเดี๋ยว การเดินทางเป็นยังไงมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มี กิจกรรมอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวช่างณเดชน์จะมาเล่าให้ฟังนะครับทั้งหมดของคลิปนี้เนาะ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยเป็นชุมชนริมน้ำนะครับชุมชนบ้านอ่าวช่อ นี่ข้างหลังเนี่ยครับ บรรยากาศดีครับแดด มีแดดร้อนอยู่แต่ว่ามีลมเย็นตลอดครับ ไม่ ไม่ร้อนมากส่วนด้านหลังเป็น ท่าเทียบเรือที่เรากำลังจะลงครับข้างหลังน่ะ ก็เดี๋ยวรอ ทีมงานรอ ชุดอื่นๆด้วยแล้วเดี๋ยวไปลงเรือเที่ยวเกาะด้วยกันครับผม ก่อนขึ้นเรือเนี่ย ช่างเดชมาเจอคุณลุงครับกำลัง ขึ้นแหจะทอดปลาอยู่ที่ท่าเรือเนี่ยเอาช่องวิถีหากินก็ต้อง ดูหน่อยครับ <laughs> ลุงจะได้อะไร วันนี้พี่โรดเนี่ย ไหนได้ยังได้แล้วเหรอ อู้
โอ้ยน้ำร้อน
อุ้ย
ลุง
ได้เป็นมือแล้วนี่อุ้ยปลากระบอกครับ โอ้สิบกว่าตัวแล้วนะพี่โรดเนาะ แหม่ไซส์กำลังกำลังตื้อกำลังเอ่อกำลังจื้อกำลังต้มส้มเลยนะ
จื้อ ครับ
แม่นี่ เดี๋ยวดูนะว่า จะมีปลาเข้าหรือเปล่าลุงขึ้น แหรอแล้วครับ
แหไว้ มาแล้วถอด
<laughs> พี่โรดเนี่ยเขามาส่งช่างณเดชน์นะครับวันนี้พี่โรดไม่ได้ไปด้วยครับทริปมันหลายวันจัดเนาะพี่โรดเนาะเคลียร์งานไม่ได้ครับ เราไม่ได้จังหวะลุงทอดเลยเนาะ <laughs> แต่มาดูครับลุงได้นี่ ปลากระบอกแบบนี้เนี่ยต้องรอให้ฝูงมันเวียนมาถึงจะทอดได้ใช่ไหมลุง อ่ะ จังหวะทอดยังไม่เจอฝูงครับก็เลยยังไม่ได้เห็นช็อตเนาะแต่ว่า ลุงเขามารอทอดทุกวันครับโอ้โห ดูตัวที่สวยครับ ไซส์แบบนี้ลุงทอดขายโลเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย
หกสิบ
หกสิบบาทเนาะ แหม่ได้ ขายไปแล้วมั้งยังลุง
ขายไปสองโลแล้ว
เอ้าอยู่นี่อีกราวๆสักสองโลได้นะนี่เนาะ
ได้
นี่ไซส์ปลากระบอกชายฝั่งครับ แม่ ก่อนขึ้นเรือได้มาเห็นลุงหาปลากระบอกนี่
โอเคกลับบ้านเลย
เออ
นี่ยางนี่เนี่ย
<laughs> ก็ อ่ะ อ๋ออันนี้ได้ปลาอะไรปลาเหวเหรอ
ทงเหว
เอออันนี้ก็ทำปลาเค็มได้เนาะ
ได้
อ่ะก็พอ
โลห้าร้อยห้าสิบเนี่ย
เลอทำปลาเค็มแล้วใช่ไหมโอ้โห
แพง
ก่อนขึ้นเรือเจองานหมานแล้วครับ ก็ตอนนี้ ได้เวลาลงเรือกันแล้วนะครับผมสุวรรณาโฮมสเตย์เกาะไม้ซีใหญ่สามคืนสี่วันไปเที่ยวด้วยกันครับผม โดนครับโดนแล้วเร็ว ลอกลั่นเลย ดูนะ หลุดเหรอ โอ้ อ่ะ แม่มีรอยกัดไหมพี่
ร้อยงับโย
โอ้โดนนี่
ปากฉีก
โอ้ หลุดครับหลุด อ่ะเดี๋ยวลองดูไหมลองดูไหม
เอาไหม
ลองใหม่ครับกัดแล้วล่ะแต่หลุด เราก็มาถึงที่โฮมสเตย์เรียบร้อยแล้วนะครับขนของลงเรือจอดแล้วนี่ นี่มาดูครับว่า
กลางร้อยห้าสิบ
ทางโฮมสเตย์เขา มีอะไรกัน
เดี๋ยวไปดักไว้เลยเดี๋ยวผมก็กลับระยอง
อ่าไหนเขามีอะไรกัน
อ๋อปูครับปู
ปูม้าโอ้โห นี่
ตัวใหญ่จับตัวใหญ่
โอ้ยดูดูโอ้โหตัวเบลอเลย นี่ไอ้เหี้ยจับชูหน่อย แบบนี้นี่ที่เกาะนี้เขาขายกันโลเท่าไหร่ครับอย่างนี้
อย่างเงี้ย
อันนี้
อ่าปูเล็กร้อยสี่สิบ
อู้อย่างนี้ถือว่าเป็นปูเล็กอีกเหรอ
ปูเล็กปูเล็กอันนี้นะปูกลาง
โอ้ โหนี่มัน
ดูดิครับดูตัว
เท่าไหร่อ่ะ ห้าหกตัวโลแล้วเนอะ
ร้อย ร้อยห้าสิบ
โอ้ถ้าร้านอาหารหรือชายฝั่งต้องมีสี่ห้าร้อยเนาะเหียบ้านเราเนี่ยเนาะ
ใช่บ้านเรานี่สี่ห้าร้อยนะเนี่ย
แต่ว่าที่เกาะเขาขายกันโลร้อยสี่สิบโอ้โหอันนี้คือหอยกระโดด
ใช่
ไปตามปล่อยตามท่ามาเลย
ใช่ไหม เหียหยิบหอยกระโดดหน่อย
หอยหอยจักดิ้ว นี่ครับ
หอยชักหอยชักตีนเออโอ้โหดูแต่ละตัว
หอยจากตีนนะครับ ตัวตัว
อือหือ
นี่หากันมาสดสด
เดี๋ยว
ใหม่ๆ
เดี๋ยวเราจะจัดการมันใช่ไหมเหีย
ใช่ครับดูซิว่าเมนูวันนี้เราจะไปทำอะไรกิน
เออมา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 
เนี่ยครับกับไอเมนูพวกนี้แหละที่ทางโฮมสเตย์เขาเตรียมไว้ให้เรา
เออ อ่ะมาถึงต้องจัดครับไปเหีย
ไป ครับ
หลังจากลงเรือถึงเกาะครับ เดี๋ยวช่างเดชจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศโฮมสเตย์ครับผม มีอะไรให้แนะนำบ้าง เดี๋ยวไปชมกันครับ บรรยากาศในตัวของโฮมสเตย์ก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่ครับทุกคน
จ่ายให้จ่ายค่าเรือมาอีกสามร้อยมารับ
ดูเว้ย นี่
ดูไปก็เห็น
เรามาถึงกันตอนเย็นๆนะ โอ้โห สไตล์แบบมาเที่ยวบ้านญาติอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเขาก็จะปูที่นอน ปูเสื่อปูอะไรให้เรานอนรวมๆกันอยู่ตรงเนี้ยครับ กว้างขวางมากๆ นี่ นุ่นแม็กมันอยู่หลบมุมแล้วมันจองมุมแล้วครับ สไตล์เหมือนมานอนบ้านญาติอะทุกคน เออ บ้านญาติสมัยก่อนเนาะ ลูกๆหลานๆกลับมารวมตัวกันก็จะนอน บ้านไม้ยกพื้นกระดานแบบเนี้ยฮะ <laughs> แม่แต่ว่าตอนนี้ฝนตกหน่อยนะ เดี๋ยวบรรยากาศสวยๆพรุ่งนี้หรืออะไร เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกทีครับ วันนี้มาถึงโฮมสเตย์ก็ อยากให้เห็นบรรยากาศโดยรวมซะก่อน เนี่ย และตรงนี้ก็เป็น ครัวครับ ข้างหลัง จะเป็นแนวห้องครัวทำอาหารปรุงอาหารกินนี่ อ่ะนี่ จะเป็นห้องครัวแยกนะครับ นี่ อารมณ์มาบ้านญาติยังไงอย่างนั้นนะครับ ดู ห้องครัวแบบบ้านๆครอบครัวห้องครัวแบบพื้นบ้านเลยนี่ แม่น่ารักครับน่ารักเนี่ยเห็นไหม เออ ดู ส่วนใครมาเป็นกรุ๊ปทัวร์แต่ว่ามีครอบครัวมาเนี่ย ทางโฮมสเตย์เขาก็จะมีห้องนอนแยกให้แบบนี้สองห้องนะครับ อ่าเผื่อ ใครอยาก พักเป็นแนวครอบครัวเนี่ย น้องตัวเล็กนี่กำลังนอนพักอยู่ครับ มีให้สองห้องนอนได้สามสี่คนนู่นนะครับ แล้วก็ในห้องนอนนี่บรรยากาศติดน้ำเลยทุกคนตื่นเช้ามา ดูบรรยากาศสวยงามครับเนี่ย <laughs> โอ้ยดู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 อยู่ข้างโฮมสเตย์ครับ ปลาเต็มเลยนี่
อันนี้ยังน้อยนะ
อ่า แต่ว่า อ่ารอบๆโฮมสเตย์เนี่ยทางโฮมสเตย์ก็ขอสงวนเพื่ออนุรักษ์ไว้ให้ลูกค้าได้ดูเนาะ ไม่อนุญาตให้ตกนะโอ้โหดูนู่นแม็กแม็กดู ฝูงไอ้โก้ไอ้ฝูงไอ้หนุนนู่นโอ้โห เห็นแล้วคันมือเลยครับเนี่ย เสียนไหมแม็ก <laughs> นักตกปลาทำได้แค่เพียงให้อาหารปลาครับ <laughs> เออ โอ้ยดูเว้ยนี่ โอ้โห ตรงนี้เป็นบรรยากาศข้างนอกของโฮมสเตย์นะครับ อยู่ติดภูเขาเลยนี่ โอ้โห เจอบรรยากาศแบบนี้ feel สุดๆเลยทุกคน เกาะไม้สีใหญ่นะครับ ตอนนี้เริ่มใกล้จะมืดแล้วนะ บรรยากาศเย็นๆครับ ช่างณเดชออกเรือมาตั้งแต่บ่ายสองเนาะ มาถึงก็ ประมาณสักสี่ห้าโมงครับ ก็ วันนี้ยังไม่มีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษเนาะ ชมบรรยากาศไปก่อนนะทุกคน อู้ยน้ำสีเขียวมรกตเลยใสปิ้งเลยครับทุกคน แม่อยากจะทิ้งตัวอยู่ที่นี่สักแปดปี เมื่อดูครับ ก็รายละเอียด ค่าบริการในหนึ่งทริปเนี่ย แยกเป็นแต่ละทริปนะครับ อย่าง อ่าหนึ่งวันหนึ่งคืนสองวันหนึ่งคืนสามวันสองคืนอย่างเงี้ย ดูรายละเอียดคร่าวๆได้ทางหน้าจอด้านขวามือเลยนะครับ ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆของ อ่าค่าบริการเนาะแล้วเดี๋ยว อ่าคลิปต่อๆไป อี พี ต่อๆไปช่างเดชจะใส่รายละเอียดลงไปให้เรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่เห็นว่าสวยอยากจะลองมาพักผ่อนแบบ บรรยากาศแบบปิดตัว ปิดจากโลกภายนอกเลยอะ่ะมาอยู่แบบโฮมสเตย์กันเป็นกลุ่มๆอยู่ในหมู่เกาะเนี่ยท่ามกลางแบบ เขาเรียกอะไรโดดเดี่ยวแบบโอ้โหไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครเลยครับบรรยากาศแบบนี้เนี่ยก็รอติดตาม อี พี ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวช่างเดชขอตัดเป็น อี พี สั้นๆครับเพราะว่ามาอยู่ตรงเนี้ย อ่าสัญญาณมันไม่ค่อยเสถียรครับเพราะว่ามันอยู่ไกลจริงๆอ่ะก็เลยต้องตัดเป็น อี พี สั้นๆเพื่อจะได้อัพคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะยังไงก็ฝากติดตาม อี พี แรกแล้วก็ อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับคลิปนี้ช่างเดชก็จบที่ อี พี นี้ก่อนเนาะอ่ะแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเนี่ยก็รอติดตามกันนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย